เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
สิ่งที่คนไทยอยากเห็นใน Toyota Hilux Travo 2026 ใหม่ สวัสดีครับเพื่อนๆ จากภาพรวมทั้งหมดของ Toyota Hilux Travo ใหม่ ทั้งข้อมูลและสิ่งที่เห็นจากทีเซอร์ทำให้เกิดทั้งความคาดหวังและความกังวลในเวลาเดียวกัน ภายนอกแม้จะดูดุดันขึ้น กระจังหน้าใหญ่แบบออฟโรด ไฟหน้าเรียวยาวลาย LED ชัดเจน มีกล้ามเนื้อของเส้นสายที่ทำให้หลายคนรู้สึกว่า นี่แหละ Hilux ที่อยากเห็น แต่สิ่งที่คนไทยยังคาใจคือ มันอาจยังใช้โครงสร้างและขนาดตัวถังใกล้เคียงรุ่นเดิม ซึ่งเท่ากับว่าพื้นที่นั่งด้านหลังอาจยังแคบ หลังตรง และความสบายอาจยังเป็นรองคู่แข่งอย่าง Ford Ranger หรือ Mitsubishi Triton ที่พัฒนาท่านั่งได้ดีมากแล้ว รวมถึงไฟหน้าอาจยังไม่ถึงขั้น Matrix LED หรือระบบฉลาดแบบรถยุโรป ซึ่งทำให้ภาพรวมยังไม่สุดในมุมพรีเมียม และล้อแม็กที่แม้ดูสปอร์ตขึ้น แต่ถ้าเลือกขนาดหรือยางไม่เหมาะกับตัวภาพลุย ก็อาจกลายเป็นหล่อไม่สุด ภายในคือจุดตัดสินใจใหญ่ของคนไทย เพราะปัจจุบันคนใช้กระบะเป็นรถครอบครัวมากขึ้น ถ้าโตโยต้ายังให้วัสดุแข็ง หรือดีไซน์คอนโซลแบบเดิมๆ จะกลายเป็นจุดด้อยทันที คนต้องการจอใหญ่ ใช้งานลื่น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย และต้องมีฟังก์ชันที่ตอบไลฟ์สไตล์ เช่นช่องชาร์จเยอะ ระบบเสียงดีขึ้น มุมมองภายในต้องดูแพงขึ้นแบบสัมผัสได้ ไม่ใช่แค่ปรับรูปแบบเล็กน้อยแล้วบอกว่าใหม่ ระบบความปลอดภัยเป็นอีกเรื่องที่คนไทยไม่อยากให้โตโยต้ากักอีกต่อไป ทุกคนอยากเห็น Toyota Safety Sense จัดเต็มตั้งแต่รุ่นกลางขึ้นไป ระบบช่วยขับต้องฉลาดขึ้น ทำงานได้จริงในทุกความเร็ว กล้องรอบคันต้องคมขึ้น เพราะรุ่นเดิมถูกบ่นเยอะเรื่องความละเอียดต่ำ ถ้าออปชั่นน้อยกว่าคู่แข่งในราคาใกล้เคียง จะเสียเปรียบทันที ส่วนช่วงล่างคือหัวใจของการกลับมาครั้งนี้ คนไทยไม่อยากได้ Hilux ที่แข็งสะเทือนแบบเดิมอีกแล้ว ซึ่งหาก Travo ยังทำให้รู้สึกว่าเด้งอยู่ ขับแล้วไม่สบายเหมือน Ranger หรือ Triton ใหม่ ความหวังจะดับลมเร็วมาก แม้เครื่องยนต์จะดีและทนแค่ไหนก็ตาม ดังนั้น คนไทยต้องการความนุ่มขึ้นอย่างชัดเจน ควบคุมดีขึ้น ลุยได้ แต่ไม่ทำให้ผู้โดยสารถูกสั่นไปทั้งวัน ทั้งหมดนี้โยงกลับไปสู่สิ่งที่ผู้ชมไทยอยากเห็นจาก Hilux Travo ใหม่มากที่สุด นั่นคือการเปลี่ยนตัวตนให้เป็นกระบะที่พร้อมใช้งานทุกวัน นั่งสบายเหมือนรถนั่ง หรูขึ้นแบบที่สัมผัสได้ เทคโนโลยีต้องให้เต็มที่ และยังต้องคงความอึด และชื่อเสียงความทนทานแบบโตโยต้าไว้ครบ และวันที่คนไทยทุกคนรอคอยก็กำลังใกล้เข้ามา โตโยต้าพร้อมเปิดตัว Hilux Travo ใหม่วันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งจะเป็นการเปิดฉากศึกชิงบัลลังก์กระบะไทยแบบเข้มข้นที่สุดครั้งหนึ่งในรอบหลายปี เป็นวันที่เราจะได้เห็นชัดๆว่าโตโยต้าจะกลับมาครองใจคนไทยได้เหมือนเดิม หรือจะยังต้องวิ่งไล่ตามคู่แข่งต่อไป หากเพื่อนๆชอบคลิปฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ